สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางโค้งสุดท้ายนะครับมาครบสามตัวบนแม่นๆนะครับ วันนี้ก็อาจจะมาพร้อมกับเสียงฝนนะครับผมฝนก็ตกหนักอยู่นะครับอาจจะได้ยินเสียงผมไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางสูตรนี้นะครับดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับมาดูสูตรมาครบสามตัวบนกันบ้างนะครับเป็นโค้งสุดท้ายนะครับในเที่ยงนี้นะ วิธีการคำนวณนะครับ ใช้หลักหมื่นบวกกันสามครั้งบวกหลักสิบหน้าครั้งที่หนึ่ง ห้าครั้งนะครับ บวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งบวกสิบท้ายครั้งที่หนึ่งบวกร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งบวกร้อยท้ายครั้งที่สองนะครับ บวกสองคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกหนึ่งบวกสามบวกสองบวกหนึ่งมีตัวเลขห้าตัวมาครบสามตัวนะครับมาดูย้อนหลังตั้งแต่งวดที่ออกศูนย์หกสามนะครับสูตรคำนวณได้ หกเจ็ดศูนย์สองสามนะครับออกศูนย์หกสามก็จะเข้าเลขหก เลขศูนย์ เลขสาม ก็มาครบสามตัวบนทั้งสามหลักนะครับแต่ตัวไหนจะอยู่หลักไหนนี่ก็ต้องไปเรียงเอาเองนะครับ อาถูกนะครับ งวดถัดมานะครับ สูตรคำนวณได้เก้าศูนย์สามห้าหก ผลรางวัลมันออกสามเก้าห้านะครับ มีเลขเก้า มีเลขสาม มีเลขห้า ที่เข้านะครับ ถูกเป็นงวดที่สอง งวดถัดมาคำนวณได้หกเจ็ดศูนย์สองสาม ออกหกศูนย์สาม เข้าเลขหก เข้าเลขศูนย์ เข้าเลขสามเหมือนกับงวดแรกเลยนะครับ ตำแหน่งเดียวกัน งวดถัดมาคำนวณได้สองสามหกแปดเก้า ออกหกสองหกนะดังนั้นงวดนี้จะมีตัวเลขแค่สองตัวนะครับ คือเลขสอง กับเลขหก งวดถัดมาคำนวณได้เจ็ดแปดหนึ่งสามสี่นะครับออกสี่แปดหนึ่ง มีเลขแปด มีเลขหนึ่ง มีเลขสี่ที่เข้า แล้วก็งวดถัดมาคำนวณได้แปดเก้าสองสี่ห้า รางวัลมันออกห้าเก้าแปด มีเลขแปด มีเลขเก้า มีเลขห้า ที่เข้า งวดถัดมาคำนวณได้ศูนย์หนึ่งสี่หกนะครับ แล้วผลรางวัลออกหนึ่งหนึ่งหกดังนั้นจะมีตัวเลขแค่สองตัวนะคือหนึ่งกับหก เข้าเลขหนึ่ง กับเลขหก จนมาถึงงวดล่าสุดนะครับ สูตรคำนวณได้ เก้าศูนย์สามห้าหก แล้วเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งออก หกเก้าศูนย์ นะครับ มีเลขเก้า มีเลขศูนย์ มีเลขหก ครบทั้งสามตัว สถิติก็ถือว่าเข้าดีนะ สูตรนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดงวดรวดนะครับ เอามาดูแนวทางในวันนี้นะครับ ว่าสูตรนี้จะคำนวณได้เลขอะไรนะครับ ใช้หลักหมื่นบวกกันสามครั้งนะครับ ได้เลขศูนย์นะครับ บวกหลักสิบหน้าครั้งที่หนึ่งเนี่ยห้าครั้งนะครับ ห้า แปด สี่สิบ บวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งเลขห้า บวกสิบท้ายครั้งที่หนึ่งเลขสาม บวกร้อยท้ายครั้งที่สองเลขศูนย์ ตำแหน่งสุดท้ายบวกสองนะครับ ศูนย์บวกสี่สิบก็ได้สี่สิบ สี่สิบบวกห้าได้สี่สิบห้า สี่สิบห้าบวกสามได้สี่สิบแปด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบนะ ได้ห้าสิบ ได้เลขศูนย์ เป็นตัวเด่นตัวแรก สูตรบวกหนึ่ง บวกสาม บวกสอง แล้วก็บวกหนึ่ง ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกสามได้สี่ สี่ ห้า หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สี่ หก เจ็ด ได้ศูนย์ ได้หนึ่ง ได้สี่ ได้หก ได้เจ็ด ในงวดนี้นะครับ งวดสัญจรนี้นะครับ ผมคาดว่าตัวเลขมันจะมาแบบนี้นะครับ นี่นะ แต่จะเป็นตัวไหนนะครับ ท่านผู้ชมก็ลองไปโยงไปจับกันดูนะครับ มีแค่ห้าตัวเท่านั้น มาครบสามตัวก็ถือว่าไม่มากนะครับ ซึ่ง หนึ่ง ศูนย์หก นะครับ กับ สี่ ศูนย์หก อยู่ในนี้ครบหมดเลยนะครับ อยู่ในนี้ครบหมดเลยนะ นี่คือตัวเด่นที่ผมลงเอาไว้นะครับ นี่คือตัวเด่นที่ผมลงเอาไว้ แต่จะมาหรือเปล่าก็ต้องรอดูนะครับ ต้องรอดูหนึ่งศูนย์หก สี่ศูนย์หก เนี่ยนะครับ ที่ผมทำเอาไว้นะครับ อยู่ในนี้ครบหมดเลยนะครับ แม้แต่สามตัวบน โค้งสุดท้ายสามตัวบนแปดชุดตรงนะครับ ก็จะมีครบหมดเลยนะครับ มีทั้งหนึ่งทั้งสี่นะครับ ทั้งศูนย์ทั้งหกทั้งเจ็ด ขาดแค่เลขเก้าตัวเดียวที่ไม่มีนะครับ นี่ในนี้จะไม่มีเลขเก้า แต่ศูนย์ หนึ่ง สี่ หก เจ็ด มีครบหมดเลยในสูตรสามตัวบนแปดชุดนะครับงวดนี้ผมว่ามีโอกาสนะครับ มีโอกาสที่จะเข้านะครับ สามตัวบนแปดชุดตรงในงวดนี้นะครับ มีโอกาสที่จะเข้า ไม่มีแค่เลขเก้าในนี้นะครับ นอกนั้นมีครบหมดเลยนะครับ จะจริงหรือเปล่าช่วงเย็นถึงจะรู้คำตอบนะครับ สูตรเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น อาจจะเข้าหรืออาจจะไม่เข้าก็ได้นะครับ ลองไปจับกันดูนะครับ ถ้าใครไม่ชอบ ใครไม่ชอบหนึ่งศูนย์หกไม่ชอบสี่ศูนย์หกก็อาจจะไป จับ กันเอาเองนะ <laughs> ไปจับกันเอาเองในห้าตัวนี้นะครับ อ่าก็พอนะครับสำหรับโค้งสุดท้ายมาครบสามตัวบนนะครับ วันนี้ก็ลงไปให้หลายสูตรแล้ว ก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบแนวทางก็อย่าลืมกดติดตามช่องผมเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข้อมูลสูตรใหม่ๆนะครับ ท่านใดที่กดติดตามช่องผมไว้แล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ในช่วงเย็น ขอให้ได้ทั้งสองตัวสามตัวนะครับ สูตรที่ลงให้ก็ขอให้มันเข้านะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่อีกทีนะครับผม สวัสดีครับ